สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้ก็แนะนำอาหารเช้าจากเมืองปัตตานีอีกอย่างครับ อันนี้ก็เป็นข้าวกับ กุลาแตลอนะฮะ กุลาแตลอก็คือแกงไข่นะครับ ข้าวแกงไข่ เดี๋ยวมาดูเปิดจากนี่ครับ ห่อใบตองมานะฮะ กุลาแตลอ อ๋อ เป็นรู้สึกจะเป็นข้าวมันหรือเปล่า เดี๋ยวนะ อืม น่าจะเป็นนะ น่าจะเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวผมเอาใส่รองนี่แล้วก็ใส่ไข่เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งครับ ก็มาทานกันนะฮะ เดี๋ยวชิมก่อน อืม เป็นข้าวมันครับ ข้าวมันเนี่ยทางนี้จะเป็นข้าวมันเหมือนกับข้าวที่หุงใส่มันมะพร้าวนะครับ ไม่ใช่มันไก่ แล้วก็ใส่เกลือหน่อยหนึ่งนะฮะ บางทีก็เหมือนเป็นฝอยๆมะพร้าวมาผสมอยู่ในนี้นิดนึงนะฮะ เรากินกับแกงมันๆนะมีไข่เนี่ย คิดดูว่าจะเข้มข้นขนาดไหนครับ นี่ครับ ผมเปิบมือเลยนะครับ เพราะว่าอาหารเอเชียหลายอย่างเนี่ย เราเปิบมือเนี่ยได้รสชาติเข้มข้นกว่า อืม ไข่นะ อืม อร่อยมากครับ ข้าวมันที่เข้มข้นด้วยมะพร้าวนะครับ บวกเค็มๆนิดๆของเกลือนะฮะ แล้วเข้ากับน้ำแกงนะครับ นะฮะ นี่ฮะ เข้ากันนะครับ บางคนอาจจะงง เฮ้ย ใช้มือทานได้เหรอครับนี่ หลายที่เขาก็ใช้มือทานนะครับ อาหารทางเอเชียเราเนี่ย ใช้มือทานก่อนที่ช้อนฝรั่งจะเข้ามานะครับ ช้อนส้อมเพิ่งมากับฝรั่งไม่กี่ปี ภาษาไทยเราก็ยังใช้คำว่าเปิบนะฮะ อืม อร่อยเข้ากันมากเลยครับ นะฮะ ไม่น่าเชื่อนะครับ บางคนอาจจะเคยทานข้าวมันไก่ ไม่เคยทานข้าวมัน ที่เป็นข้าวมันมะพร้าวนะครับ นะฮะ อืม กับแกงไข่เนี่ย นี่ครับ สุดยอดเลยครับ ความมันของมะพร้าวบวกกับไข่ ความมันของกะทิ ฟินมากครับ ใครที่ชอบทานแกงกะทินะครับ รสชาติของมะพร้าวนะฮะ หลายอย่างเนี่ย เข้ากันเลยครับเนี่ย นะฮะ อืม เปิบกันกินแบบดั้งเดิมนะครับนะฮะ ก็ไปซื้อมาเมื่อเช้าครับ จากที่ตลาดนะฮะ ก็มาปัตตานีอย่าลืมหาพวกนี้ทานนะครับ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อันนี้ นาซิ นาซิกุลา นาซิกุลาเตลอนะฮะ นาซิกุลาเตลอ เอ่อ แต่ข้าวมันก็เรียกอะไรนะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยว ผมไปเจอแล้วเดี๋ยวผมเขียนมาประกอบอีกทีนะครับ พบกันใหม่ครับ กับ Channel feelthai YouTube ครับ สวัสดีครับ